57แน่แม่
57พี่แนน
ไม่น่าเว้นไว้ให้แนนเลย
รางวัลนี้แนนจะไม่รับ แนนจะส่งต่อ
เขาจะมาเอิ่นกันมาร่วมตอนรับเนาะ ผู้ใดอยู่ทั้งงาน ฮะ เอิ่นมาเจอสีแต่ว่าจับรางวัลพิเศษก่อนนะครับ รางวัลจากบอสบอย5รางวัลนะครับแล้วของผม
เอ ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ
จับรางวัลอันนี้แล้วก็สิแจกได้ทุกคนอยู่แล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ
5รางวัลนะครับ
ลืมซื้อบ่นี่โบ
มาเนี่ยอาร์ตมาเนี่ย
เพราะมันเขียนแต่ซื้อเจ้าของหมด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 
ผมมีล็อกเด้อ
<laughs> แล้วก็ว่าบาป
ตั้งขนาดเป็นรถบาทบอกให้ล็อกหัวหน้ายังบ่ล็อก
<laughs> มาสิเขียน
ไอ้นี่โจ๊กไปเลยโมด
อ๋อ
เบ้าเรียนเบ้าเรียน
ลุ้นลุ้นลุ้น
อ้าว
พระเดชคือต้องตื่นเต้นแต่สู
ไผสิได้ผู้แรกค่ะ
รางวัลแรกนะครับทำเวลาเลยว่ามีโอกาสได้ตื่นเต้นได้เพราะเวลามันน้อย
ไผนอ
หมายเลข11พี่แนนแนนวัชระ
ฮะ ก่อนหมู่เลย อ้าว แม่เดี๋ยวก่อนหมู่ พี่น้อง
ในท้องครับอันนี้เอาขึ้นไป เอาท้องแหวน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  รางวัลที่2นะครับ
ค่อยเรียกยังเนาะ
ตาอื้นเครื่องปั่นคอยไม่ได้ล็อก
ตาอื่น
อันนี้คือรางวัลมันได้หนีหมดแล้วเอามาตาอื่นเครื่องปั่น
อีบออื่นเครื่องปั่นไฟ โอ้ ฟาด
คือว่าตื่นเต้นคือยังหูจักเลย
เจ้าตื่นเต้นมากเนี่ยเขาเลยบอก
ก็เลยจิว่าหลอกตี
เอาไม่ได้ล็อกสาบานเลยไม่ได้ล็อก
เอาคันทีมลงหันมันจะได้แล้วได้อีกบ่
น้องเพลวเพลวอย่าว่าเมียเพลวเด้อ
ฮะ
น้องแพลวหมายเลข 26 น้องแพลว
แก้วใด แก้วใด อ้าว
เออสิได้ไหม เออแบบนี้นะ
อย่าให้
หัวหน้ารถบัส
อย่าให้อย่าให้
หนูต้องเป็นสมาชิกที่ดีให้พี่นะ
เอ
ถูกป่ะ
อ
โอเคซีแล้วมันว่านี่
อันที่สี่อันที่สี่ค่ะ
พี่นิดขน
โอ้ ไอ้นิดไอ้นิด
คนคนคน ปาด ปาดแผนกขนแตกแล้ว
แหวนทอง บ่เคยเบาน้ำหัวหน้าจักเทียเลย อีหลีตัวย่างกายกันกับพ่อถาม บอกหัวหน้าแม่
โอ้ยพี่น้องตื่นเต้น
นั่งร้าน132น้องทีม
ฮะ อยู่
นั่ง
เอาโดดเลย
ไสล่ะ
ร้านนั่งร้าน
มาแม่เร็วๆแม่ วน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 
แล้วนะ
วนวนวน โดดอ่านมาเลย ยินดีด้วยค่ะ
ไม่พร้อมเข้าได้นี่ โมดไม่พร้อมครับ
มูลค่า 4,400 บาทนะครับ
โอ้ยพี่น้อง
4,400 บาทเอาจาก แอนอรดี5 รางวัลครับ
ของซอ5รางวัลค่ะ
137แน่
ครับ
บ่ได้ของบอดกับขอของซอซะ
แม่เล็ก
แม่เจ้าก็ได้ก้อนหมูแท้
เอาอีกเอาอีกเดาอีก เดาอีก
เดี๋ยว
เดาอีก
บอกเข้าดีก่อน
ฮะ
ไม่เล็กได้ทองมูลค่า
ฮะ
4,400 บาทนะครับ
วู้
แต่ว่าข้าวไล่ลืมหมดทอง
พี่น้อง ตื่นเต้นมาก ยินดีด้วยค่ะ เย้ แม่เดาส่งท้ายแม่
เดา
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือใหม่สั่น
คนเลือกแน่
มือไม้สั่นแล้ว
ลบเลิกเนี่ย
เอาอันใดก็ได้ว่าแต่ให้ถือของวัญญพร
น้องอิ๋วค่ะ 41
โอ้
อยู่ไหน
อิ๋วนั่นดิ
โอ้นกคุมนกคุมมาแล้ว
ล่าเลยว่าพวกนี้
ไอ้ยังเขาบอกว่างานนี้ว่า
เฮ้ยพี่น้อง
กินเหล้าเลย หาได้
หมายเลข121พี่เต๋า
ฮะ ตอนท่านอีกแล้ว อ๋อ นั่งร้านคือหมานแท้
ดีใจนะครับ
ทีมเบื้องหลังหมานมากเลยค่ะ
นักดนตรีขึ้นมาได้
นักดนตรีเขาก็มีอยู่
หมอลำเอามีผู้หนึ่งเลย
57แน่แม่
57พี่เน
ใช่คอยแน่
โอ้เหล็กล็อกเอาเหนียวหนี ทันไปแล้วเนี่ย
ไม่น่าเว้นไว้ให้แนนเลย50
รางวัลนี้แนนจะไม่รับ
ขอบคุณค่ะ
แนนจะส่งต่อ
เอาอีกหนึ่งรางวัลครับ
137 137 137
เปิด คอยบ่เอาเกิบก็ได้คอยได้ท้องแล้ว
137 แนน
พี่น้อง คอยได้ท้อง
53 กันยา1
โอเค
เปิด เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลพิเศษจากซอนะคะพี่น้อง
ครับ
คอยมือซานอีหลีเด้คือแบบ
เอามาเบิ่งดอก
โอ้ยก็ให้คอยก่อนแกก่อนแน่
แล้วก็มีของ บ้าน AB นะครับ
เออ
รางวัลเป็นเงินสด
โอ้ยโอ้ยมือใหม่สั่น
5,000 บาท
พี่น้อง <laughs>
เป็นพี่ซื้อมุกอ่อย
รางวัลใหญ่เรายังอีกเยอะนะคะ
คือไม่แต่มูเป็นนะ
<laughs>
โอ้เอาของเอเย่นก่อนรางวัลพิเศษเงินสด
พี่น้องแบบ
1,000 บาทจากเอเย่นเอเย่นมาจับเร็ว
เฮ
เย็
้
นมาครับ
อุ้ย
3,000 รางวัลพิเศษนะครับรางวัลละ
วง
1,000 บาท
เริ่มวงบักไง
แนนจับขึ้นมาเลยครับ เอาผู้ใหญ่บ้านเบาอีก
รางวัลใหญ่จากพี่เย็น
ไปเถอะ
ฮะ
มึงล็อกดิ
อยู่ไหนล่ะลูกสาว รางวัลล็อก พี่น้อง รางวัลล็อกแน่เนี่ย เอ้ยเอ้ย
บ่แมนบ่ผ่าน
เร็วเร็ว
เขาคือ
ไอเย็นไอเย็น
เอารางวัลที่2 94ปาล์ม
เอาไม่ได้ปอปลาแท้บัดนี้
เอาขึ้น
ตามไหนโอ
เอาที่ไทยต้องปอน้แท้
ปอ
วัน
เอาปอ
<laughs>
ก่อนแม่ก็บ่ขามไปหาปีใหม่พุ่น
ปา
ปีใหม่อยู่ก่อนนะปีใหม่ปอปลาเขาอยู่ก่อน
โอ้ยพี่น้องสัน
ไป ปามปอน
รางวัลต่อไปครับ46ทำเป็ดทีม
โอ้ปอปลาให้กัน
โอ้
ตีมาแล้ว
มาแล้วทีมดนตรีแตกแล้ว
ปอปลาให้กันทำเป็ด
ทำเป็ดอีกกระปอปลาอีกแล้วบัดนี้
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
เบิดไป
และ จากบ้าน AB นะครับ บ้าน AB มี5รางวัล2รางวัลแรกรางวัลละ 2,000 บาท
โอ้ เขามีปอปลาหรอวะ
ปอปลาได้
ปอปอน
บ้าน AB รางวัลที่1นะครับเดี๋ยวหัวหน้าขอโจกเองนะฮะ2รางวัล
<laughs>
ของไหนเนาะล่ะเอาเขาจะของแน่ใจแล้ว
นั่นนั่นนั่น
ล็อกพลังวัน
ฮะ
ยายบึงมันล็อก
น้องแซกรอพอ
ฮะ เดี๋ยว เอาคือน่าสกุลล่อพ่อ
ออกชื่อเหมือนเลย
ยังงูว่าเฉยไปไทยเนี่ย
โอเค
น้องแจกเลย
ทำไมนามสกุลรอพอคะ
แซกลุงเด่นเด่น
เด็กสางเด็กสางใช่ไหม
10อีแม่ครัวรับ 2,000 บาท
แม่ครัวมาแล
เอามาอ้วนอ้วน้
วแม่ครัวมาแล้วลูกสาวเมลาด
ลูกสาวแม่รัก
ตามเวลาค่ะ
โอ้ นี่ละ
หนึ่งข่าวในเด้อจ้ามืออื่นเศร้า
ตลกคือว่าอะไรเกี้ย
แล้วก็รางวัลละ บ้าน AB รางวัลต่อไป 1,000 บาท 1 รางวัลนะครับ
แม่ทอง
1
ไม่
เดี๋ยวเอาของ The Boss Home 4 รางวัลนะครับ บ้านพร้อม
หนี้สิน
เรื่อยมันถีเรื่อย
โมดพระเดชปัจจุบันเนี่ย
หมายเลข37น้องอุ้ย
ว้าว อุ้ยเลยล่ะ
พี่อุ้ยอายพี่อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมามามาอุ้ย
แล้วก็หมายเลข6ครูเบียร์ค่ะ
ทีมเครื่องเสียงมาแล้ว
แล้วก็
เขารอบแล้วบ้านพร้อมหนี้สิน
พี่หาน122
พี่หมานพี่หมาน โดดห่านมาเลย
ไปล่ะ
หมานสมซื่อ
พ่อโก้พ่อโก้
ได้ละพ่อโก้
โอเคหมัน
โอ้
ผู้หมุนนะแหม่เฮ็ดแห้งแน่น่ะหมุน
10 รางวัลใหญ่จากกวินโฮมนะครับ
กวินโฮม10 รางวัลใหญ่ต้องมีเริ่มละ
นั่งหน้าอย่าดีใหญ่คนเด้
นั่งหน้าไม่ใช่ว่าจะดีตลอดไปนะคะ
น้องลูกนัด15 ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ให้กำลังใจไง
ผู้ใดผู้ห้องอย่างเดียว
โอเค
มาดคนสวย
เดี๋ยวจะมีรางวัลปลอบใจอันละ50 บาท
สุดรับรางวัลเดี๋ยวนี้สุดรับมง
ว้า
โอ้
ว
ย
แล้วก็หมายเลข40น้องแฮกน้องแฮก
ว้าว
ได้แต่ซุ่มตั้งวงแต่เนาะ ขึ้นยากแต่มือแรงนี่
แม่ดาว31ค่ะ
พอลุงยังก่อซื้อแล้วแม่
โอ้ลูกเสือนะ
ลุงสนันเอาลุงสนันครับ ลุงสนันมาพอลุงสนันโอ้ท่านไหนของ ครับ22น้องเพนครับผม22น้องเพนครับ
อ๋อน้องใหม่
เอาเขานางพิษมองมาสู
อาจารย์โจนะครับ88
โอ้
เขาบึงง่ายมองนั่นกันพวกบึง
อาจารย์โจใช่หรอ
อาจารย์โจ
โอ้อาจารย์เงา
อาจารย์โจเฝ้าของให้เมียพะนะ
น้องทูน33ลุงทุนอีกที ดาวกับทุน
เอาเบิดไป
ฮะ
โอ้ยน้องทูดไหม
แม่ทุ่นนั่น
พี่อุ้ย19อุ้ยอันนั้นบอกอุ้ยโขนครับอุ้ยโขน
แล่นแล้วโอ้ยคน โอ้
เหลือหลายอยู่เหลือ 30
ต้องละ 5,000 กว่าบาทคือกัน อาจารย์เกมมือดีมือดีมือจี
<laughs>
74อาจารย์เกมมือจีมา
อ่าโอ้อาจารย์นักดนตรีกับมานเด้อ
อุ้ยใช่ครับผม
อะไรอะฮะ
เออ
ของแบรนด์เนมนะครับ
ฮะ
กระเป๋าหลุยด้วย
อุ้ย
อุ้ยยังได้กระเป๋า
เริ่มคือบ่มีเจ้า
แล้วก็พี่นนท์ครัวครับ142เอามา แลน
คือเป็นรางวัลมันครบกันโหลด จะไม่ได้รู้
เริ่มแน่
แล้วก็93 ครับ
โอ้บ่เริ่มจ้อย
เจ้าว่าได้กับแฟนเจ้าได้อยู่
อ่า
เนม อันนี้ต้มโฮมน้ำในเด้อ
ดวงเขาอยู่โหเขาถือผม
ครับผมแล้วมีของป้าเมย์2 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทนะครับ2 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทป้าเมย์บุรีรัมย์นะครับ
เอานี่ก็ได้ปะ
โอเค
<laughs> เอานี่ก็ได้
น้องสกอย101
หวาน
สกอยร้อยเอ็ด น้องสกอยร้อยเอ็ด
พ่อน้อง141ครับ 1,000 บาทพ่อน้อง
อ๋อ พ่อน้องอยู่ไส
ร้อยสิบ
พ่อน้องผู้ใดซื้อพ่อน้อง โอ้ไอ้น้องมาเจ้าบ้านนี่มาพี่
อันนี้ก็ได้
ครับ แล้วทีนี้ของบ้านฮัก ของอาจารย์ง้อนะครับ 1,000 บาท อาจารย์มาโจเองนะครับผมเอาจับ ถึงนักดนตรี
ไปถึงอาจารย์โทนี่เด้อ
ถึงนักดนตรีมัน อาจารย์ขอดซะแม่
ไม่ว่าโทนี่เด้อ
น้องเจนเจนนี่
อ้าย
เจนี่
เจนนี่ละ
เอาครับ แล้วก็บ้าน LN นะครับ พงไอ้กรรมการเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวครับพ่อแป๊บนึงครับ
ค่ะ พี่บอยจับเลย
เจนนี่บอก
ป้ารางวัลพิเศษมาอะไร
60 พี่บี
ฮะ ไอพี่
พี่
รางวัลล็อก
เอาอย่างคุณนางออมอยู่
โอ้ โอเค
เมื่อวานก็ได้เมื่อนี้ก็ได้
เอามาหลายๆรางวัลเลยไม่ได้
เจ้ารางวัลล็อกด้วยนี่
อันนี้ไม่บอกชื่อ ไม่รู้ใคร
อีกหนึ่งรางวัลค่ะ
พี่กัญญาวันเนี่ยคือผู้ใดนี่ 56
ไอวัน
วันได้อีกแล้วไม่อีกแล้ว
โอ้
พอยก
เอาคือได้หมด
โอเค
บาสมีแต่คนแก้ตัว
แล้วก็มี ไม่
พูด
รางวัลพิเศษมา
มาแล้วค่ะ
เออจะได้เด้นี่พัด
อีกแล้วนะฮะ
โอ้ย
เออพัดลมเย็นนี่
ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอยากได้อยากได้อยากได้
ต้องเป็นเลิมละ
ไอ้พวกมาไปพวก ไปคุย
ต้องเป็นเลิมมานะ น้องรุ่นต่อไป
โอ้ยห่อนได้เลยพัด
แบงค์ไฟ124
โอ้
พูดกำลังสีลงมาแล้วพูด
เนื้อโตนห่านเด้อ
เอาคือว่าเขาก็มันนั่นแท้ หาได้พัดพร้อม
อืม
เอา ใส่เลยครับ เดี๋ยวเราใช้ปากเปล่าก็ได้นะครับ
บักอันโตนเขาไปใส่นั่นเลย
ค่ะ
เอาโทรโขง137
ฮะ
ข่อยแท้เลยเลย
ได้เฉย
ไม่ต้องบอกชื่อเลย
ได้เฉย
เอาจุ่มนี่เจ้านี่จุ่มหมาน
จุ่มหมานมานะป้าดยินดีด้วยค่ะ รอคอย รอคอยนานมาก
โอ้ยห่อนได้อีหลีพี่น้อง
โอเคนะครับเดี๋ยว ใกล้ถึงเวลาแสดงแล้วมีรางวัลปลอบใจจากหัวหน้านะครับปีใหม่
ป้าด
ให้
มีไหมไปแม่
ทุกคนอันนี้คือให้ทุกคนเข้าแถวเลยครับ
ให้ทุกคนโอ
เอ้๊ะ